สวัสดีค่ะจาก thaihandy.com นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการตอก กระดุม snap หรือว่ากระดุมแป๊กกันนะคะ vt 7n หรือ vt 47 หน้ากว้าง 15 มิลค่ะ ก็มาดูอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวที่คู่กันของกระดุมนะคะ จะเรียงให้ดูแล้วเนี่ยนะคะ ตามนี้ค่ะ จะมาวันนี้เราจะใช้หนังนะคะ ตัวหนังตัวนี้ เราจะมาตอกหนังกัน แต่ว่าถ้าไม่ใช่หนังก็เป็นพวกผ้าหรือที่เราต้องใช้งานก็ได้นะคะ วัสดุที่เราที่จะใช้งานเนี่ยจะมีตัวเจาะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องเจาะแผ่นหนังนี้ออกก่อนค่ะ เป็นรูแล้วนะคะ เจาะ2รูเพราะว่าเราจะใช้ในการทำลักษณะกระดุมนะคะ ค่ะ เมื่อเจาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้คู่ ของกระดุมเข้ามานะคะ ที่เราจับคู่ไว้ให้ดูนะคะ ค่ะ เราก็จะ ใช้วิธีการตอก เข้าไปนะคะ ตัวค้อนนี่ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ เพราะค้อนนี่จะมาช่วยในการตอกย้ำให้มันแน่นขึ้น ค่ะ จากนั้นถ้าเป็นตัวหน้ากระดุมนี้เราจะเอามาใส่ตรงฐานนะคะ ฐานรองเพื่อที่จะไม่ให้กระดุมของเขาเนี่ยบุบนะคะ เราจะใช้ฐานเหล็ก ค่ะ แล้วก็ใส่จับคู่กัน แล้วก็เราก็จะใช้ตัวตอกนี้ ตอกเข้าไปนะคะ ให้มันแน่น ค่ะ แล้วก็มาเช็คดูว่ามันแน่นหรือยังนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระดุมแป๊ก ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบใจยังไงกด subscribe thaihandy.com ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ